อ่ะเพื่อนไปหานั่งกันดีกว่า
ไปค่ะ ที่นั่งเยอะมากอะคนเต็มเลยมึง เราจะนั่งตรงไหนเนี่ย
<laughs>
ไม่มีที่ว่างเลย
โอ้โหไม่มีที่ว่างเลย เลือกไม่ถูกเลยอ่ะเพื่อน
เออ
ไม่รู้จะนั่งไหนดี
ไม่รู้จะนั่งตรงไหนอะขอเขานั่งชิมึง
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนัดไนท์30 กันยาเพิ่งเปิดได้วันที่2นะต่อไปเนี้ยเราจะไม่มีพิธีกรประจำรายการแล้วครับแต่เราจะมีแขกรับเชิญครับซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวผมมากับเพื่อนครับผมนี่เลยครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
ชื่อเดียนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดไนท์30กันยา เพิ่งเปิดได้วันที่2เนาะ มีที่จอดรถ
ใช่เพื่อน
อุ้ยดีมากประมาณ800คัน ร้านค้าก็เยอะ ขายของก็เยอะนะ ขายเสื้อผ้าก็มี กินอะไรอ่ะ
เอาเลยเพื่อนแล้วแต่มึงเลยเพื่อน นี่ครับเราก็เดินมากันในตลาดครับมันจะมีทั้งหมด8ล็อกเนาะ
ใช่ ของกินเยอะมาก หิวอะไรไหม
กล้วยทอด ลูกชิ้น
ซูชิไหม
เฮ้ยซูชิดิเพื่อนนะ
ซูชิเดี๋ยวนะคะ อะไรดีเอ่ย น่าทานมาก
อันนี้ชื่อร้านอะไรครับผม บุญลังซูชิ
บุญล้ำค่ะ
บุญล้ำ <laughs> ครับผม
อันนี้ไหม
เอานั่นแหละนั่นแหละเออ
แต่ไม่อีกชิ้นนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
เปล่าเขาแถมทุกคน <laughs> เป็นโปรของร้าน ของกินเยอะมาก ไม่ค่อยมีแบบ เสื้อผ้าเนาะ
เออมันเพิ่งเปิดใหม่ไง
ดูบาร์บีคิวแซ่บเวอร์
นี่ครับบาร์บีคิวครับ
คิวไหมคะ
<laughs> เฮ้ยสักหน่อยไหมเพื่อนบาร์บีคิว
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว <laughs> กินจนกว่าจะอ้วนขึ้นอ่ะ
นี่ก็อ้วนละ
<laughs> เท่าไหร่ครับ
20ไม้ละ 10ค่ะ
20 นี่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ ร้าน M Barbecue แซ่บเวอร์ครับผม
ผลไม้ปั่นกัน
ให้กินอีกแล้วอ่ะ <laughs>
เอาอะไร
สวัสดีครับ
เอาผสมได้ไหมคะ เอาแตงโมกีวีสตรอเบอรี่ แล้วก็องุ่น
ไม่เอาทุกอย่างเลยวะผลไม้รวม
จบละจบผลไม้รวม
เพื่อนเพื่อน
ฮะ
มึงเห็นโอ่งร้านนั้นปะ
ไหนวะ
นั่นน่ะ โอ่งอ่ะ อีกสักหน่อยอ่ะเพื่อน
อ๋ออีนี่
<laughs>
ได้แล้วค่ะ น้ำผลไม้รวมดีต่อสุขภาพ
เขาคือไข่ เอา <laughs> กินส้มตำป่ะ
ไปเลยค่ะชอบปลาร้ามาก
เฮ้ย
เอาร้านไหนอะแต่ว่าร้านส้มตำที่นี่เยอะมาก
เหรอ
ส้มตำกับยำร้านเยอะมากเลยอะ
สั่งอะไรไปวะเพื่อน
ตำปูปลาไอ้ตำซัว
ตำซั่ว
ตำซัว
ตำซั่ว
ตำชั่วได้ไหมมึงอะชั่ว
<laughs> นี่สักหน่อยครับ หมุนเก่งหมุนเก่ง เออ
เอองอกอะ
คนนี้ใครอะ
พี่ชายพี่ชาย
<laughs> อะไรนะ
พี่ชาย
อ๋อ ร้านอะไรครับพี่
อันนี้ยังไม่เสร็จเลยร้านตะลุยดงหอย
ตะลุยดงหอย
ใช่
อ๋อ เฮ้ย ปลาหมึกเพื่อน
วิน่าทานมากเอาค่ะขายยังไงนะคะ
เอาป่ะ
ขีดละ30 บาท
ชิ้นละ30
ขีดละ30ค่ะนี่
<laughs> เออ
เอาขีดหนึ่งค่ะ
จัดมาครับผม เพื่อนไปหานั่งกันดีกว่า
ไปค่ะที่นั่งเยอะมากค่ะคนเต็มเลยมึง เราจะนั่งตรงไหนเนี่ยไม่มีที่ว่าง
<laughs> โอ้โหไม่มีที่ว่างเลย เลือกไม่ถูกเลยเพื่อน
เออ
ไม่รู้จะนั่งไหนดี
ไม่รู้จะนั่งตรงไหนอะขอเขานั่งสิ เฮ้ยอันนี้สวย
ตัวแค่นี้นะครับดูกินครับ
จ้าไม่ได้หิวเลยใครหิวเนาะ
<laughs>
อร่อยมากค่ะหลังจากได้ลองชิมไปแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ต้องมาแนะนำหมึกสายอร่อยมาก ร้านไหนนะ
เออร้านอะไรวะ ตำดงหอย <laughs> ที่นี่มันดีนะบรรยากาศมันดีมากนะ
ใช่ค่ะมีเพลงให้ฟังตลอดด้วย เบียร์ก็มีนะปลาจุ่ม
ช่วงแรกๆอาจจะยังคนน้อยๆอยู่แต่ต่อไปน่าจะเยอะนะ
อันนี้เพิ่งวันที่2ก็ถือว่าโอเคนะคะเพิ่งเปิดมาก็ ขายของเยอะอ่ะร้านค้าเยอะโอเคเลย อิ่มแล้วค่ะเดินเล่นกันต่อ มีร้านนั่งชิลด้วย มึงถ่ายนี่ดิ เหล้าปั่นก็มีน่าทานมากเลยอ่ะ อะไร
น่าทานมากครับ
เพิ่งเปิด2 วันแต่ร้านก็เยอะอยู่นะ
นี่อีกสักหน่อยถ้าร้านเต็มนะโอ้โห คนน่าจะเต็มกว่านี้
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้กำลังจะเปิดเบเกอรี่ ร้านค้าเต็มเลย
คนละยำ
ปลาร้าย่าง ปลาร้าย่าง
ร้านเมื่อกี้ขาวมาก
อะไรนะเออเมื่อกี้แบบ เมาเก่งงง
<laughs> เนี่ยก็มีร้านกางเกงเฮ้ย80 บาทเองอะ
เอ้ยถูกมาก
ถูกนะสวยนะร้านนี้
สวยนะ ใส่ไปทำบุญ น่าชอบเข้าวัดมาก
ใส่ทำบุญ <laughs>
ของหวาน บัวลอยกะทิสด
บัวลอยกะทิสดเฮ้ยสักหน่อยไหม
อ่ะไป
ไข่
อ่ะบัวลอยหน่อยค่ะ
อันนี้คือถ้าเกิดสองเฮ้ยอันเนี้ยสามอย่างเนี้ยค่ะใส่อย่างเดียวคือ20แต่ถ้าสองอย่างขึ้นไปคือ25สามอย่างก็25ค่ะ
อ๋อ เอาสามอย่าง
อ๋อสามอย่างเลยครับ
ถ้าเกิดคู่อันนี้กับอันนี้ก็จะเป็น35 บาท
ครับ
ได้
ตามนั้นเลยครับผม
กันเลยนะคะ ทานเลยไหมคะ
ทานเลยไหมทานเลยค่ะ
ทานเลยครับ
ใช่ทานโคราชได้ไหมอ่ะ
<laughs> ได้ได้ได้อย่าไปทานเลย
ใช่ <laughs> ทานต้องทานเลยอ่ะไกลจังเลยอ่ะ
ไม่ขำไม่ได้
5 บาท10 บาท จ่ายตังค์
ขอบคุณมากครับ บัวลอยกะทิสดมะพร้าวอ่อนครับ สั่งโรตีหน่อยครับ เอาโรตีกล้วยหอมครับ ใส่ไข่ครับ
หอมมากอะโรตี เจ็บไหม เจ็บ
อะไรวะเจ็บอะไร
โรตี
<laughs>
รับไม่ทันเลยอ่ะงง
เมื่อกี้ช็อตเร็วอ่ะ
<laughs> ก็โรตีเปล่า 30ค่ะ ค่ะ
นี่ครับผม
ค่ะ
ครับ
อันนี้จะไปไหนต่อ
เราไปหาที่นั่งกันเพื่อน
อันนี้มีมุมไว้สำหรับถ่ายรูปด้วยนะคะ อุโมงค์ไฟ
เออสวยมากว่ะ
แบบเข้าไปก็จะร้อนๆหน่อยอ่ะ
ทำไมวะ
ไฟหลอกไอ้ไฟอะไรนะ
ไปในตัว
ไฟไหม้ไฟเผาไฟลาน
<laughs>
ไฟลานค่ะว้ายสวยมาก
เอ อ
เหมือนเจ้าสาว เค้ก
เฮ้ย
กินของคาวแล้วก็ต้องของหวานตบด้วยนะคะ แป๊บนึงนะ
<laughs>
ถ้ากินแบบ
เป็นไงเพื่อนอร่อยปะ
หวานมาก
อร่อยนะร้านเนี้ย แนะนำเลยแนะนำเลยเฮ้ยเพื่อนโทรศัพท์นี่ทำไมหน้าจอสวยอย่างวะเพื่อน
สวยเหรอ สวยเหมือนคนปะ
เออ <laughs> ฟิล์มของอะไรวะเพื่อน
ของ Startec ค่ะ สวยเหมือนคนนี่แหละ
นี่
มึงมันดีตรงที่แบบป้องกันการขีดข่วนแล้วก็การกระแทกตกก็คือไม่แตก
<laughs> เออ
ดีมาก
ดีมากเลยวะ
ใช่ค่ะดีมาก
เออ
สวยมากด้วย
นี่
เหมือนหน้าคนนี่แหละ
<laughs> ถ้าใครสงสัยนะครับว่า Startec เป็นยังไงครับเดี๋ยวเราขึ้นภาพทางซ้ายครับผม
ได้ค่ะ
นี่ครับผมนี่ขึ้นมาแล้ว
แนะนำดีจริง
<laughs> นี่ สำหรับใครที่อยากซื้อสินค้าของเรานะครับก็สามารถซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับผม
ซื้อกับเราก็ได้
นี่ <laughs> ใครอยากติดตามเดียนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ IG ด้านล่างนี้เลยครับผมนี
ค่ะฟอมาเลยค่ะ
่
เดี๋ยวฟอกลับ
ครับ <laughs> สำหรับวันนี้เราก็คงไปดีกว่าเนาะเพื่อนเนาะ
ค่ะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมมานะคะ 30 กันยาตลาดไหน
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคอยติดตามต่อไปว่าเราจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับผม
โอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ